เรื่องของศูนย์อำนาจเออเดี๋ยวนี้เวลาทำงานเนี่ยหลายคนก็บอกว่าอำนาจ
อืม
ตาม อำนาจตามประชาธิปไตยก็คือบริหารนิติบัญญัติตุลาการนะฮะก็ส่วนใหญ่ก็คือทำเนียบสภาเอ๊ะแต่เขาบอกเดี๋ยวนี้มันมีทำเนียบแต่อาจจะไม่ได้อยู่ที่เดิมหรอครับพี่ก๊อฟ
ตุลาการครับ อืม <laughs> มันจะย้าย
<laughs> มันอาจจะย้ายไป
ย้ายไปอยู่แถวจันทร์สองล่าอะไรหรือเปล่านะฮะ
หรือเปล่านะฮะ มันเกิดอะไรขึ้นฮะเราเราจับสัญญาณอะไรทำไมถึงมีกระแสแบบนี้ออกมาได้
อืม แถวจรัญสนิทวงศ์นะฮะ อืม ครับก็คือตั้งแต่คุณทักษิณนะฮะ พักโทษนะเนี่ยผมก็ต้องนึกก่อนนะจะพูดพักโทษหรือพ้นโทษดีเพราะว่า
เออพักนะฮะอย่าพูดผิดถ้าพ้นนี่พูดผิดนะ
เพ <laughs> ราะว่าเพราะว่าดูจากอาการแล้วเหมือนพ้นโทษเลยนะ
อ่า ฮะเออมีการคือใครจะเข้าไปพบเนี่ยเห็นบอกเลยนะต้องรอคิวต้องรออนุญาตก่อนด้วยนะฮะแต่ไม่ใช่อนุญาตจากกรมราชทัณฑ์นะนะฮะ
อ่า ครับอืม ครับ <laughs> ฮะนี่แหละฮะก็ทีนี้ก็เลยดูเหมือนว่าศูนย์กลางอำนาจเนี่ยเปลี่ยนไปอยู่ที่บ้านจันทร์สองล่าหรือเปล่า
ครับ ฮะ
ทำเนียบรัฐบาลนี่ดูเงียบๆนะฮะแล้วก็มันก็มีเหมือนกับว่าท่านนายกเนี่ย
ฮะ
ก็ไปเดินทางไปต่างประเทศซะเยอะอย่างช่วงเช่นสัปดาห์ที่ผ่านมาก็อ่าอาจารย์เสดา
ครับ หมายถึงท่านนายกเศรษฐานะฮะเดี๋ยวจะสับสน
จะสัปดาห์ที่ผ่านมาก็ไปสามจังหวัดชายแดนภาคใต้
ครับ
เอ๊ะไปดูแล้วเหมือนเอ๊ะท่านเป็นนายกรถโชว์จริงๆนะ
เออก็ท่านบอกท่านเป็นเซลแมนฮะนี่ไปก็ไปดูของดีไปดูผ้าดูปลาดูอะไรที่มันจะขายได้ที่สามจังหวัดชายแดนใต้
นะฮะ ครับ อืม ครับ ฮะ คืออย่างนี้นะฮะผม ผมไปให้นักข่าวเนี่ยนะฮะทีมงานทางใต้เนี่ยเขารวบรวมมา
ครับ
แค่ไปตามรอยท่านนายกนี่ก็สนุกแล้วนะ
ครับ
คือของดีสามจังหวัดใต้เนี่ยคือผมเนี่ยเคยไปทำข่าวอยู่ที่นั่น
อืม
เป็นปีๆนะฮะ
พี่ก๊อฟลงพื้นที่อยู่ที่นู่นอยู่แล้ว
อ่า ผมยังไม่รู้เลยว่าโอ้โหมีของดีเยอะขนาดนี้คือของดีที่คนนอกไม่รู้จักหรือแม้แต่คนเคยลงพื้นที่ยังไม่รู้จักเนี่ยผมไปรวบรวมมานี่ยี่สิบสามสิบอย่างนะ
ครับเออ ฮะ โอ้โห
อ่านี่ผมรวมทำเป็นสกู๊ปเลย
ครับ
นะท่านนายกนี่คือเก่งจริงๆนะทีนี้
เออไปไปดึงมันขึ้นมาได้
มันมีมันมีประเด็นที่ที่น่าสนใจคือว่าอย่างท่านลงไปเนี่ยมันก็มีประเด็นก่อนนั้นที่ที่เขาทะเลาะกันอยู่
ครับ
เรื่องการเจรจากับ บี อาร์ เอ็น ใช่ไหมฮะว่าเอ๊ะจะเปิดการเจรจาหรือเปล่าเราเสียเปรียบหรือเปล่าท่านไม่พูดถึงเลยนะ
อืมฮะ ครับ ก็แต่ท่านนายกพูดแต่แรกอยู่แล้วว่าอะไรที่ไปก่อนได้โดยเฉพาะปัญหาเศรษฐกิจปากท้องพี่น้องประชาชนทำ
ครับ
อะไรที่มันคุยแล้วจบยากเรื่องสันติภาพการพูดคุยความขัดแย้งพักไว้ก่อน
ครับ อืม
เออ
นะฮะ
ก็เป็นเป็นเป็นแนวคิดหลักของท่านอยู่แล้วอะไรทำได้ทำ
ครับ ทีนี้มันก็เลยมาเหมือนกับการเมืองภาพใหญ่คือเหมือนท่านเนี่ยก็กำลังจะเดินทางไปต่างประเทศยาวอีกนะ
ครับ คือท่านไปสามจังหวัดชายแดนนะครับนั้นมีมีเมื่อวันศุกร์เนี่ยที่อยู่นะครับอยู่กรุงเทพก็เป็นเรื่องของฮับการบิน
ครับ ครับ ครับ
แล้วก็ลงพื้นที่ภาคอีสานแล้วเดี๋ยววันเนี่ยพอสัปดาห์หน้าจะไปต่างประเทศยาวสักสิบวัน
ใช่ครับสิบวันเลย
อ่า ครับ
ทีนี้เอ่อมันมันเหมือนกับว่าการเมืองภายในประเทศนี่เหมือนท่านท่านไม่ได้ดูนะ
อ๋ออ๋อคือพี่ก๊อฟเลยจะบอกว่าคือพอท่านเดินทางปุ๊บแต่ตอนนี้โอ้หลายอย่างมันร้อนอยู่เนี่ย
อ่า ใช่ ฮะ
ไม่ค่อยมีบทบาท
อ่าอย่างตอนนี้ศึกสภาก็แรงใช่ไหมฮะสัปดาห์ที่ผ่านมาโอ้โหก้าวไกลลุกหนัก
ครับ ตอบหรือไม่ตอบ
ใช่ไหมฮะอ่าใช่ไหม
ถามเจ็ดตอบหนึ่ง
ลุกหนักแล้วก็ข่าวนะฮะปรับครม.ก็แรง
ฮะ ครับ
นะฮะคือฝ่ายค้านเนี่ยเรียกร้องให้เปลี่ยนตัวรัฐมนตรีเลยใช่ไหมฮะเมื่อสัปดาห์ที่แล้วคนไม่ตอบกระทู้เนี่ย
ฮะ ถ้า ถ้าท่านทำงานแล้วไม่มาทำก็เปลี่ยนไปเลยไหมถ้าไม่ไม่เรียกว่าไม่ไม่ตั้งใจหรือสนใจจะทำก็เปลี่ยนรัฐมนตรีเลยดีกว่าไหมแล้วบอกเนี่ยเดี๋ยวมีการให้ชื่อไปเลยนะหมายถึงฝ่ายค้านพูดนะบอกเดี๋ยวให้ชื่อเลยว่าใครควรเปลี่ยน
ครับ อืม เนี่ยนะฮะอ่า <laughs> เนี่ยอย่างเงี้ยนะฮะคือเหมือนกับว่าเรื่องการเมือง ท่านนายกได้ดูเองหรือเปล่าแต่ท่านเนี่ยไปขายของไปเป็นเซลแมนไปรถโชว์แม้จะสามจังหวัดใต้ท่านก็ลงไปเองนะสนุกสนาน
ฮะ อืม ฮะ ครับ
นะฮะไปต่างประเทศโอ้โหไปยาวสิบวันเอ๊ะเหมือนในในประเทศมีคนอื่นบริหารจัดการแทนท่านอยู่หรือเปล่า
ถ้าเกิดคิดในแง่หนึ่งมีแม่บ้าน
ครับ
ของรัฐบาลที่ชื่อรองนายกภูมิธรรมหรือเปล่าพี่ก๊อฟเพราะว่าหลายอย่างก็คือทุกทุกคน
อืม
ถ้านายกไม่อยู่ไปถามนายกภูมิธรรมได้คำตอบอ่ะเอออาจจะเป็นอย่างนี้หรือเปล่า
ครับ <laughs> แต่ว่าดูแล้วบ้านจันทร์ส่องหล้าเนี่ยหลังๆคนไปเยอะกว่าทำเนียบรัฐบาลหรือเปล่าฮะ
เออเพราะว่าหลายคนก็บอกอะไรนะเดี๋ยวรอรอเวลารอคิวรออนุญาตให้เข้าพบเนี่ยนะฮะ
อืม ครับ อืม ใช่ นี่นะฮะ
อ่าแล้วก็
คนสำคัญที่ไปนี่คือท่านอดีตนายกฮุนเซน
ฮะก็มาจากกัมพูชานะแล้วก็ไปก็คือเอ่ออดีตนายกฮุนเซนไปแล้วนะฮะแล้วก็ตอนแรกบอกหลายคนบอกรอคิวที่จะเข้ามาแต่อดีตนายกฮุนเซนก็น่าสนใจว่ามาเยี่ยมอดีตนายกทักษิณแล้วแต่ไม่ได้ตอนนั้นผมก็จะไม่ได้เจอนายกเศรษฐานะ
ครับ ครับ ไม่เจอนะครับ
แล้วเดี๋ยวเชิญคุณอุ๊งอิ๊งไปกัมพูชา
อ่า ไม่ได้เชิญนายกเศรษฐาเหมือนกันนะ
ฮะเออหลายคนก็เลยบอกว่าเอ๊ะนี่เชิญหมายถึงว่ามาเจออดีตแล้วเชิญว่าที่หรือเปล่าอ่าหลายคนก็แซวแบบนี้นะฮะ
ครับอืม บางคนเขาบอกอย่างนี้ครับเขาเขาเขาบอกว่าอ่าท่านนายกเศรษฐาซึ่งเป็นนายกตามกฎหมายเนี่ยก็ได้เจอท่านนายกฮุนมาเน็ตไง
อ๋อก็คือนายกตามตำแหน่งก็เชิญกันเจอกันอ่า
เป็นนายกตามกฎหมาย อ่าแต่ว่าเป็นนายกตัวจริงหรือเปล่าเนี่ยไม่รู้คือทั้งสองประเทศเลยนะ
อ๋อ ฮะ
อ่าทางกัมพูชาเขาก็บอกว่าจริงๆท่านนายกฮุนเซนนั่นแหละเป็นนายกจริงๆอ่าบทบาทอ่าเป็นผู้นำจริงๆ
ครับ คือบทบาทหมายถึงบทบาทในทางการเมืองจริงๆจะเยอะนะครับ
นะเหมือนประเทศไทยหรือเปล่า
ฮะเออ
อืมฮะ
ก็แต่จริงๆท่านนายกเศรษฐาก็เคยไปพบกับอดีตนายกทักษิณแต่ก็บอกไม่มีอะไร
ครับ
ไม่ได้คุยเรื่องการเมือง
<laughs> ครับอ่า
คือ ต้องยอมรับอย่างหนึ่งนะผู้ชมประเทศไทยนะครับพี่ก๊อฟคือ
ครับ
เวลานักการเมืองเจอการถ่ายรูปด้วยการโพสต์ เฟซบุ๊ก
อืม
แล้วบอกไม่มีอะไรเนี่ยส่วนใหญ่คอการเมืองก็จะถามจริงเหรอครับเออ
<laughs> นะฮะ
อันนี้ก็บอกไม่เลยถามแค่สุขภาพ
ครับ
เออ
ไปคุยกันสองชั่วโมงคือมันมีคนจับสังเกตว่าหนึ่งเนี่ยนะฮะ ตามตามภาพเลยคือนั่งรถเข้าไปรถนี่รถของรถประจำตำแหน่งด้วยนะ
ฮะ ครับใช่ฮะ
นะฮะแล้วก็กดกระจกให้เห็นเลย
เออ
อืม
ก็ที่คุณจตุพรออกมายังมีประเด็นอีกเรื่องอะไรนะทำไมต้องลดกระจกกันขนาดนี้ออกมาพูดแถลงข่าวหน้าบ้านขนาดนั้น
ครับ อืม ครับอืมยืนตากแดดให้สัมภาษณ์เลยคือเพื่อให้เห็นชัดเจนว่าไปจริงๆนะฮะไม่บางบางคนก็บอกว่าอ้าวก็ดีแล้วเขาไม่ได้แอบไป
นะฮะ ครับ อืม แต่ก็ดีใช่เออฮะ
อ่าแต่บางคนก็บอกเอ๊ะหรือส่งสัญญาณทางการเมืองอะไรหรือเปล่า
นี่ไงฮะถึงบอกว่าอะไรก็ตามนะในบ้านเราเนี่ยคือทุกอย่างก็บอกเป็นการเมืองแต่ว่า
อืม ครับ อืม
คุณเศรษฐาเองก็บอกไม่มีเพราะผมจำได้ว่าตอนแถลงก็มีคนไปถามว่าเอ๊ะมีการปรึกษาเรื่องปรับคอรอมอไหม
ครับ ครับ อืม
ท่านนายกเศรษฐายังดูค่อนข้างฮึดฮัดเลยว่าโอ้โหท่านอดีตนายกไม่ได้เกี่ยวอะไรกับการเมืองเป็นคำถามที่สื่อไม่ควรแม้กระทั่งจะถามด้วยซ้ำไป
อืม อืม นั่นนะฮะ
นะฮะ
แต่ว่าคนเชื่อหรือเปล่าเป็นอีกเรื่องนะเพราะว่ามีการบอกว่าการที่ไปคุยกันสองชั่วโมงเนี่ยมันมีข่าวออกมาแบบนี้ครับบอกว่าคุณเศรษฐาเนี่ยเข้าบ้านจันทร์ส่องหล้านะครับมีการส่งสัญญาณเรื่องพรรคร่วมรัฐบาลเครือข่ายอนุรักษ์นิยมและศูนย์กลางอำนาจเนี่ยเปลี่ยนมือแล้ว
ครับ ครับ อื
นะฮะบนโต๊ะอาหารมีการพูดคุยกันถึงการบริหารงานของรัฐบาลและการประเมินผลงานรัฐมนตรีหลังครบหกเดือน
ฮะ ครับ อ๋อพอพอพอมีบอกว่าประเมินผลงานใช่ไหมพี่ก๊อฟเขาเลยคิดกันว่าจะปรับหรือเปล่านะฮะ
อันนี้ก็น่าสนใจ ใช่ฮะอืม ครับอืมแล้วก็เลยบอกว่าถนนแห่งอำนาจไม่ได้มุ่งสู่ตึกไทยคู่ฟ้าอีกต่อไป
ครับ
นะไปมุ่งสู่บ้านจันทร์สองล่าแทนนะฮะ
อ่า ครับแต่อย่างที่บอกแหละท่านนายกเศรษฐาก็บอกไม่ได้พูดอะไรขนาดนั้น
ครับ
อดีตนายกเขายังเจ็บแขนอยู่เลยนะอาการก็น่าจะดีขึ้นนะก็มีความสุขอยู่บ้านทีนี้อย่างที่บอกไปว่าพอมีการไปพบกันหลายคนก็เลยบอกว่าสรุปสุดท้ายแล้วเหมือนที่ตั้งคำถามเอาว่า
อืม ครับ ครับ
ศูนย์กลางอำนาจหรือถนนแห่งอำนาจเนี่ยตอนนี้มันไปอยู่ตรงไหน
อืม ครับ อืม
เออ
อันนี้เนี่ยถ้าถามคนไทยซึ่งผมว่าเดี๋ยวจะมีคนทำโพลนะ
ครับ
ก็คือว่าศูนย์กลางอำนาจไม่ได้อยู่ที่ทำเนียบรัฐบาลชัดเจนแล้วล่ะนะครับนะฮะเพราะว่าจริงๆแม้แต่ท่านนายกยังไปเลยอ่ะ
อืมแต่แต่อย่างที่บอกนะผมก็จะพูดเนี่ยท่านนายกเองก็บอกว่าไปดูแค่ไปเยี่ยมเยียนเฉยๆหรืออาจจะมีการขอคำแนะนำแต่ยังไงทุกอย่างก็อยู่ทำเนียบเหมือนเดิม
<laughs> ถูกไหม อืม อืม อืม
อ่าแต่นี่ก็คือที่ท่านอธิบายนะ
ครับทีนี้มันก็อย่างเช่นผมฟังอย่างคุณจตุพรเขาก็พูดเอ๊ะแล้วหกเดือนที่ผ่านมาหนึ่งร้อยแปดสิบวันที่โรงพยาบาลตำรวจไม่เคยไปเยี่ยมเลยนะ
อ่า ครับ เออ
เออแต่พอกลับบ้านไปเยี่ยมทันที
อาจจะตอนนั้นอาการท่านทักษิณอาจจะไม่ไม่ค่อยดีขึ้นเหมือนตอนนี้หรือเปล่าเพราะว่า
อืม ครับอืม
ท่านทักษิณก็ต้องยอมรับท่านก็มาเรียกว่าเร่งหายวันหายคืนช่วงตอนที่จะพักโทษนี่เหมือนกัน
ครับ ครับ
ก่อนหน้าเคยบอกอาการหนักใช่ไหมฮะไม่งั้นก็อยู่โรงพยาบาลต้องหกเดือนไม่ได้หรอกนะฮะ
อืม ครับ แล้วก็บรรดาคนการเมืองก็ตอนนี้ก็อันนี้มีการตั้งข้อสังเกตว่าต่อสายตรงไปบ้านจันทร์สองล่ากันหมดเพราะรู้สัญญาณว่าตัวจริงในการตัดสินใจคือใคร
ครับ อืม
แล้วก็มีการไปมองคุณเศรษฐา
ครับ
ว่าอำนาจต่อรองทางการเมืองมีจริงหรือไม่อืม
เออเพราะเพราะถ้าอย่างบางรัฐบาลเขาจะใช้คำว่าอะไรนะนายกขาลอยเออไม่รู้รอบนี้จะเป็นยังไงเพราะว่าท่านนายกเศรษฐาก็อาจจะไม่ได้มีเสียงสส
ครับ อ่า ใช่
ตุนในมือนะ
ใช่ฮะก็มีคนไปจับสังเกตว่างานเลี้ยงพรรคร่วมรัฐบาลที่เป็นการงานเลี้ยงสสเลยนะครับที่คุณอุ๊งอิ๊งเป็นเจ้าภาพเนี่ยเมื่อวันที่สิบสามกุมภาพันธ์
ครับ อ๋อที่ที่จัดกันด้วยเนี่ยนะฮะ
ใช่ไหมครับ ที่อิสตินใช่ไหมโรงแรมอิสตินตรงพญาไทเนี่ย
ครับ
เเขาบอกว่าไปจับสังเกตดูเนี่ยมีแต่สส แล้วก็รัฐมนตรีเนี่ยไปห้อมล้อมคุณอุ๊งอิ๊งนะ
อ้าวแต่ปกติเขาจะเรียกว่าอะไรนะเป็นศูนย์กลางก็น่าจะเป็นท่านนายกสิ
อืม ใช่ นะฮะอันนี้มีมีมีคนไปจับสังเกตแล้วก็บอกว่าอ่ายังดีที่วันนั้นเนี่ยเป็นเป็นคล้ายๆว่าเป็นใกล้ๆกับวันวันคล้ายวันเกิดท่านก็มีการไปเป่าเค้กด้วยนะฮะแต่ว่าแต่ว่าเขาจับสังเกตว่าการเดินไปไหนทักทายอะไรยังไงเนี่ย
เออ ฮะ อ๋อ ครับ
เหมือนกับว่าคนห้อมล้อมคุณอุ๊งอิ๊งมากกว่า